สัมผัสนวัตกรรมยานยนต์ใหม่กับโปรโมชั่นสุดประทับใจได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ชมงานด้วยความมั่นใจ 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ จัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สาขาเสริมสวยตัดผม ระดับภาค ภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานคร ประจำปีการศึกษา 2563 ที่ห้องประชุมอาคาร 4 ชั้น 5 วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ถนนสุขุมวิท อำเภอเมืองสมุทรปราการ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ จัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สาขาเสริมสวยตัดผมระดับภาค ภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานคร ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีนายสมพรชูทอง ประธานอาชีวศึกษาจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานกล่าวเปิดการแข่งขัน และนางสาวคณัสนันพันธ์ผลธรรมมีบุญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการในนามคณะกรรมการดำเนินงานจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม พร้อมด้วยนายวิชาสมบูรณ์ศักดิกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SC เสรีชัยบิวตี้จำกัด ผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร คณะอาจารย์ ด้านเสริมสวยตัดผมจากภาคเอกชนและรัฐบาลเข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้สำหรับการจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นสาขาเสริมสวยตัดผมระดับภาค ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครประจำปีการศึกษา 2563 ครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์คือเพื่อพัฒนาทักษะฝีมือของผู้เรียน หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นสาขาเสริมสวยตัดผม เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทัศนคติที่ดีและความภาคภูมิใจต่ออาชีพที่เรียน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์จุดเด่นของการศึกษาด้านวิชาชีพของอาชีวศึกษา และเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองให้ก้าวทันโลกยุคปัจจุบัน และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในสายอาชีพที่เรียน ซึ่งการแข่งขันทักษะวิชาชีพหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สาขาเสริมสวยตัดผมระดับภาค ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครครั้งนี้ จัดการแข่งขันเป็น 3 ประเภทคือ 1. การออกแบบทรงผมสุภาพบุรุษ ทักษะการตัดแต่งทรงผมสุภาพบุรุษ 2. การออกแบบผมสตรี ทักษะการตัดแต่งทรงผมสุภาพสตรี และ 3. การออกแบบผมสตรี ทักษะการแต่งหน้าและเกล้าผมเจ้าสาว โดยได้รับความร่วมมือจากบริษัท SC เสรีชัยบิวตี้จำกัด ในการสนับสนุนด้านต่างๆ ในการจัดการแข่งขัน และยังได้รับความร่วมมือจากคณะอาจารย์ด้านเสริมสวยตัดผม จากภาคเอกชนและรัฐบาล ร่วมเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันครั้งนี้
นะครับตอนนี้คณะกรรมการเดินทางมาถึงกันหมดแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเรารอ
มาตัดที่หัวนะครับหัวละ100 บาทนะครับเขาบอกว่า
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด